ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับรู้เท่ารู้ทันป้องกันโควิด -19 ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 นะครับวันนี้เนี่ยมีสาระความรู้ในการป้องกันโควิด -19 มาพูดคุยกันนะครับ ในเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเมื่อ ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เนี่ยติดเชื้อโควิด -19 แต่เด็กเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อจะดูแลอย่างไรนะครับวันนี้โรงพยาบาลรามาธิบดีได้เผยแพร่สาระความรู้ตรงนี้นะครับเราลองมาดูกันนะครับ สำหรับคุณผู้ปกครองนะครับที่ติดเชื้อโควิด -19 แต่ว่าเด็กไม่ได้ติดเชื้อนะครับให้พิจารณาฝากเด็กไว้กับญาติหรือผู้อื่นที่พอจะดูแลเด็กได้นะครับเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงผู้ดูแลควรมีสุขภาพแข็งแรงและไม่มีความเสี่ยงที่จะติดโรคแล้วมีอาการรุนแรงนะครับ เด็กควรจะอยู่ในความดูแลและสังเกตอาการอย่างน้อยนะ14 วันนะครับ สำหรับคำแนะนำเมื่อเด็กต้องออกไปอยู่กับผู้ดูแลชั่วคราวเนี่ยนะครับ ควรจะวัดอุณหภูมิของเด็กวันละ2ครั้งนะครับจะต้องน้อยกว่า 37.5 องศาเซลเซียสนะครับและหมั่นสังเกตอาการของเด็กเช่นมีไข้ไอหายใจเร็วหรือหอบเหนื่อยหากมีอาการดังกล่าวเนี่ยให้รีบเข้ามาตรวจทันทีนะครับ ในส่วนของผู้ดูแลเนี่ยควรจะสังเกตอาการของตนเองด้วยนะครับหากมีอาการของการติดเชื้อเช่นไข้ไอหายใจเร็วหรือหอบเหนื่อยก็ให้รีบเข้ารับการตรวจนะครับ เด็กเนี่ยควรจะอยู่ให้ห่างจากคนอื่นๆในบ้านโดยเฉพาะที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรงหากได้รับเชื้อนะครับ ในกรณีที่เด็กและผู้ดูแลเนี่ยไม่ได้รับการตรวจหาเชื้อผู้ดูแลก็ควรจะกักตัวต่ออีก14วันนับจากวันสุดท้ายที่สัมผัสกับเด็กนะครับนี่คือข้อแนะนำนะครับกรณีที่ผู้ปกครองเนี่ยติดเชื้อแต่ว่าเด็กเนี่ยไม่ได้ติดเชื้อนะครับ สำหรับสาระความรู้ในการ รู้เท่ารู้ทันป้องกันโควิด -19 ในเรื่องต่อมาเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ12ข้อปฏิบัติเมื่อผู้ป่วยโควิด -19 ต้องกักตัวอยู่ในบ้านนะครับทำอย่างไรบ้างเราลองมาดูกันเลยนะครับ1เนี่ยจะต้องไม่ให้ใครมาเยี่ยมที่บ้านนะครับ2จะต้องอยู่ในห้องตัวเองตลอดเวลารักษาระยะห่างกับคนในบ้านอย่างน้อย2เมตร 3หากแยกห้องไม่ได้ควรจะนอนห่างจากคนอื่นให้มากที่สุดเลยนะครับ 4. เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเท 5. หลีกเลี่ยงการกินอาหารร่วมกัน 6. สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหากไม่ได้อยู่คนเดียว 7. ใช้ต้นแขนด้านในปิดปากและจมูกขณะไอหรือจาม 8. แยกของใช้ส่วนตัว 9. แยกซักเสื้อผ้า ผ้าขนหนูและเครื่องนอน 10. ล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เมื่อสัมผัสของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่น 11. ใช้ห้องน้ำแยกจากผู้อื่นนะครับหรือใช้คนสุดท้ายควรปิดฝาชักโครกก่อนกดทุกครั้งหมั่นล้างห้องน้ำอยู่เสมอ 12. ทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วและขยะปนเปื้อนสารคัดหลั่งในถุงโดยปิดปากถุงให้สนิทก่อนทิ้งและล้างมือทันทีนะครับสิ่งสำคัญระหว่างการรักษาตัวที่บ้านนะครับ จะต้องหมั่นสังเกตอาการตนเองวัดอุณหภูมิและความเข้มข้นของออกซิเจนในเลือดทุกวันนะครับหากอาการแย่ลงเช่นหอบเหนื่อยหรือไข้สูงลอยให้รีบติดต่อโรงพยาบาลที่รักษาอยู่นะครับเมื่อต้องเดินทางไปโรงพยาบาลเนี่ยก็ให้ใช้รถยนต์ส่วนตัวและสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับนี่คือข้อแนะนำในเรื่องของ12ข้อปฏิบัติเมื่อผู้ป่วยโควิด -19 ต้องกักตัวอยู่ที่บ้านนะครับเผยแพร่สาระความรู้เรื่องนี้โดยโรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับ ครับรู้เท่ารู้ทันป้องกันโควิด -19 ในเรื่องต่อมาเป็นเรื่องของโรคโควิด -19 สายพันธุ์ผสมในผู้ป่วยเป็นอย่างไรลองมาดูรายละเอียดกันนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเผยแพร่ความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้า ก็คือสายพันธุ์อินเดียนั่นเองนะครับและแอลฟาก็คือสายพันธุ์อังกฤษที่แพร่ระบาดในประเทศไทยทำให้จำนวนผู้ป่วยเนี่ยมีสูงมากขึ้นนะครับจึงเกิดกรณีการติดเชื้อโรคโควิด -19 ผสม2สายพันธุ์ที่ต้องมีความระมัดระวังอย่างสูงนะครับเพราะมีโอกาสเกิดการกลายพันธุ์ได้นั่นเองนะครับ ความเป็นไปได้ของโรคโควิด -19 ผสมทั้ง2สายพันธุ์นี้นะครับ เชื้อโรคโควิด -19 2 สายพันธุ์ก็อาจจะแบ่งตัวแลกส่วนผสมพันธุกรรมกลายเป็นสายพันธุ์ใหม่ได้นะครับเกิดขึ้นได้ในชุมชนที่มีไวรัสทั้งสองสายพันธุ์ระบาดอยู่โดยเกิดการรับเชื้อพร้อมกันเช่นรับเชื้อสายพันธุ์อัลฟา อังกฤษจากบุคคลที่ 1 และสายพันธุ์เดลต้าอินเดียจากบุคคลที่2นะครับการเกิดโรคโควิด -19 ผสม2สายพันธุ์จากรายงานผู้ติดเชื้อผสม2สายพันธุ์ทั้ง7คนนะครับเมื่อวันที่13กรกฎาคม 2564 ยังไม่มีอาการของโรคที่แตกต่างจากการติดเชื้อปกตินะครับ ซึ่งพบขึ้นแล้วนะครับพบแล้วเกิดขึ้นแล้ว แต่ว่าอาการยังไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ทีนี้คำแนะนำจากคุณหมอนะครับ โรคโควิด -19 เนี่ยสายพันธุ์เดลต้าแพร่กระจายได้เร็วกว่าสายพันธุ์แอลฟาสายพันธุ์อินเดียนะครับแพร่ได้เร็วกว่าแอลฟาของอังกฤษถึง 1.4 เท่า ทำให้ขณะนี้สายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์อินเดียมีผู้ป่วยติดเชื้อในพื้นที่กรุงเทพมหานครประมาณ70% ถึง 80% ของประชากร โดยเชื้อที่อยู่ในลำคอจำนวนมากจะแพร่กระจายสู่ผู้อื่นได้ง่าย ดังนั้นควรปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล 1-2 เมตร ล้างมือเป็นประจำ ทั้งผู้ที่ฉีดวัคซีนครบแล้ว และอยู่ระหว่างการรอฉีดวัคซีนนะครับ นี่ก็คือสาระความรู้ในเรื่องของโควิด -19 สายพันธุ์ผสมในผู้ป่วย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบแล้วแต่ว่าอาการเนี่ยยังไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ครับ รู้เท่ารู้ทันป้องกันโควิด -19 ในเรื่องต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการไขข้อข้องใจการใช้ยาในช่วงของการฉีดวัคซีนโควิด -19 กันนะครับ ซึ่งเผยแพร่สาระความรู้โดยโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับ ครับปัจจุบันเนี่ยมีคำแนะนำที่ไม่เหมาะสมเกี่ยวกับการใช้ยาเนี่ยผ่านสื่อโซเชียลอย่างกว้างขวางนะครับ ประชาชนควรระมัดระวังและตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนที่จะนำไปปฏิบัติตามนะครับ ยาแอสไพรินหรือเบบี้แอสไพรินนะครับความเชื่อที่ผิดเนี่ยนะครับแอสไพรินป้องกันลิ่มเลือดที่เกิดจากวัคซีนโควิด -19 ได้ ตรงนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ในข้อเท็จจริงก็คือแอสไพรินเนี่ยไม่สามารถป้องกันลิ่มเลือดที่เกิดจากวัคซีนโควิด -19 นะครับ การกินแอสไพรินอย่างไม่เหมาะสม อาจทำให้เลือดออกในอวัยวะสำคัญ จึงควรใช้ตามคำสั่งแพทย์เท่านั้นนะครับ คำแนะนำจากแพทย์นะครับ ผู้มีโรคประจำตัวเนี่ยสามารถใช้ยาตามแพทย์สั่งได้ตามปกติ อย่างงดหรือเพิ่มยาด้วยตัวเองทั้งก่อนและหลังการฉีดวัคซีนนะครับ นี่คือการไขข้อข้องใจในเรื่องของการใช้ยาในช่วงโควิด -19 นะครับ และนี่ก็คือรู้เท่ารู้ทันป้องกันโควิด -19 ประจำวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 นะครับ